สวัสดีครับ วันนี้คอมประกอบนะครับที่มาขายวันนี้เป็นตัว แรงเลยนะครับ สามารถเล่นเกมนะครับ ปรับสุดได้ทุกเกม นะครับ แล้วก็ตัดต่อนะครับ ก็ทำได้นะฮะ ก็เป็นตัว 5070 นะครับผม แล้วก็ชิ้นนี้ครับ ทั้งเซตนี้ซื้อมาไม่ถึงปีนะครับ แล้วก็ประกันนะครับ เหลือยาวทุกชิ้นเลยครับ ก็คือ 3 ปีบวกหมดนะฮะ กล่องก็คือมีครบทุกชิ้นนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ค่าตัวไม่แพงนะครับ ก็คือแค่ 42,900 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าไปซื้อมือหนึ่งเนี่ย คุณสามารถไปเช็คราคาเองได้ก็จะตกอยู่ราวๆเกิน 50,000 แน่ๆนะครับผมในตอนนี้ ซึ่ง เดี๋ยวเรามาแนะนำกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัว CPU นะครับ ก็เป็นCore นะครับ i5 นะครับผม Gen 14 รหัส 14400F นะครับ ตัวการ์ดจอนะครับก็เป็นของ Zotac Gaming นะครับผม RTX 5070 นะครับผม ตัวแรงมาก นะครับ เป็น การ์ดจอที่ความแรงระดับอันดับ 9 ของโลกนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น SSD นะครับผม ก็จะเป็นตัวWD Blue นะครับผม1 TB รหัส SN 5000 นะครับผม แล้วก็ RAM นะครับก็จะเป็นFury นะครับผม 12 กิก 2 ตัวนะครับ เป็น 32 กิกนะครับ บัส 3,200 ตัวชุดน้ำนะครับ ชุดน้ำ3ตอนเนี่ย ก็จะเป็นของ Aqua Elite นะครับ 360 V3 นะครับผม สวยๆ แบบนี้เลย มีรีโมทให้ด้วยนะครับ ส่วนตัวเมนบอร์ดนะครับผม เป็นของ MSI นะครับ Pro H1 MSI Pro H610M-S นะครับ DDR4 แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ เป็น Power Supply นะครับผม เป็นของ Xigmatek นะครับ X Power Pro นะครับ 700 วัตต์ 80 พัท ก็ตัวนี้ก็ใช้มานะครับ ไม่ถึงปีนะครับ เพิ่งซื้อมาประกันก็เลยยังเหลือยาวๆนะครับ 3 ปีบวก นะครับผม กล่องก็ครบทุกชิ้นนะครับ ก็ถ้าหากใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อ LINE นะครับ ด้านล่าง description มาได้เลยนะครับผม